ฟักทองเนาะ ใส่ไข่ก็มีกระเทียม กินง่ายๆ จ้ะมื้อนี้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเฮามีไข่ตุ๋นอยู่ แล้วเฮาก็ผัดฟักทองไปหน่อย ก็ได้อาหารอีกมื้อหนึ่ง ไปเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ โอ้ย เจ็บกระดูกกระเดี่ยว เห็ดบ่ทันออก บ่ทันพ้อ พ้อแต่เห็ดไข่มุกจ้ะ ก็เลยบ่เก็บ บ่ทันอยากกินเห็ดไข่มุก ก็เลยบ่เก็บจ้ะ ตัวนี้ว่าผัดฟักทอง คือว่าบักอึนะจ้ะ ผัดไข่ กินแบบง่ายๆ วันนี้ ข้อยไปป่ามาข้อยเมื่อย ไปเลาะหาเห็ด เห็ดที่ต้องการที่อยากได้มันบ่ทันออกจ้ะ แถบทางอื่นออกแล้ว แต่แถบแถวเฮาอยู่เนี่ยมันบ่ทันออก มีแต่เห็ดไข่มุก ก็เลยบ่เก็บ เพราะว่าบ่อยาก กระเทียมเพียบเลย เอาแมงตามนี่แหละ บักอึกับฟักทองอยู่นี่เด้อจ้ะ เปลือกมันบ่แข็ง ก็คือฟักทองบ้านเฮาเปลือกมันสิแข็ง นี่เปลือกเขาจะนิ่ม เลยไม่จำเป็นต้องเลาะเปลือกมันออก แล้วเราจะใส่น้ำเข้าไปหน่อย นี่ น้ำใส่เข้าไป ฟักทองเราก็เปื่อยยุ่ยเต็มที่แล้วจ้ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ ปรุงแค่นี้ อย่างอื่นไม่ใส่ น้ำตาลก็บ่ใส่ รสก็บ่ใส่ ไข่สามฟองจ้ะ เทไข่ใส่ลงไป เอาฝาปิดเลยจ้ะ เรายังไม่คน ผัดแบบนี้จะน่ากินกว่าเด้อจ้ะ ก็จะเอาโหระพาฝรั่งเลยจ้ะ ใส่ลงไป สามรสพุ้นเด้อนี่ มีทั้งกลิ่นอีตู่ มีทั้งกลิ่นกะเพรา กลิ่นโหระพา ใส่เข้าไป ใบมะกรูดมันมาแต่หลืบใดนี่ ใส่เข้าไปพร้อม <laughs> คั่วให้มันแห้งๆ เลยเด้อจ้ะ จนว่าน้ำนั่นนี่ล่ะ ให้มันแห้งเต็มที่ จั่งสิเป็นตากินจ้ะ ยังไม่แห้งเลยจ้ะ มาจากหลืบใดอีก ใบมะกรูด โอ้โห แล้วล่ะ ตอนนั้นไปเก็บไอ้ใบโหระพาฝรั่ง ก็เลยเก็บใบมะกรูดมา ว่าสิแกงเห็ด ล้มเลิก ต้องให้น้ำมันแห้งเต็มที่เลยนะจ๊ะ อ่ะ คิดว่าแห้งเต็มที่แล้วจ้ะ ตักใส่จานเลยทีนี้ กินข้าวนี่ อาหารง่ายๆ สักวัน โอ๊ย กินง่ายมันซุมื้อนั่นละ บ่มีอันเมนูเนื้อสร้างดอก มีหยังก็กินกินไป มา บัดนี้เมนูง่ายๆ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ฟักทอง ผัดไข่ แล้วก็ไข่ตุ๋น อันนี้ของอร่อยที่สุดก็คือ น้ำพริก พริกผงจ้ะ